สวัสดีครับทีมบียินดีว่าให้บริการคุณลูกค้ามีอะไรเราช่วยดูแลครับ
ต้องการเปิดบัญชีครับ
เปิดบัญชีวัตถุประสงค์ไว้ต้องการออมเงินหรือว่าหมุนเวียนครับ
เอาไปหมุนเวียนครับ
หมุนเวียนอ่าโอเคเดี๋ยวถ้างั้นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อนาย Surakiat Prasertpol อ่าเจ้าหน้าที่อาวุโสส่งเสริมธุรกิจสาขานะครับ อ่า ผมขอแจ้งสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานสี่ข้อให้ลูกค้ารับทราบก่อนนะครับสิทธิข้อที่หนึ่งคือสิทธิที่จะรับข้อมูลที่ถูกต้อง สิทธิข้อที่สองคือสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้อย่างอิสระข้อที่สามคือสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรม ข้อที่สี่สิทธิที่จะรับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหาย นี่เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูก่อนนะครับ มันจะมี บัญชีสองแบบนะครับแบบ All Free กับ No Fix ถ้า All Free จะไม่มีดอกเบี้ยถ้า No Fix จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับลูกค้าต้องการหมุนเวียนใช่ไหมฮะ
แล้วต้องการโอนจ่ายฟรีอะไรพวกนี้ครับ
ถ้างั้นก็เป็นขออนุญาตแนะนำเป็นบัญชี All Free นะครับแต่ขออนุญาต ดูบัตรประชาชนนิดนึงนะครับ อนุญาตเปิดแมสนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับคุณสนพัฒน์นะครับที่อยู่อะไรก็ตามนี้นะครับ
ครับ
อ่า บัญชี All Free มันก็ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ มันจะมีแถมประกันอุบัติเหตุให้เราด้วย กรณีที่เงินอยู่ในบัญชีต้องไม่ต่ำกว่าวันละห้าพันแล้วก็เบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยตามใจจริงไม่เกิน สามพัน บาทต่อครั้ง ค่ารักษาบัญชี อ่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเคลื่อนไหวปกติมันก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ เงื่อนไขหลักก็คือหนึ่งไม่มีเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี แล้วก็ลูกค้าหนึ่งรายจะสามารถเปิดได้สี่บัญชีรายละเอียดก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ข้อควรระวังก็คือ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า หากธนาคารไม่สามารถหักค่าธรรมเนียมรายปีอัตโนมัติจากบัญชีออฟรี เนี่ยมันเขาก็จะปรับเป็นบัญชีออมทรัพย์ธรรมดานะ สำหรับค่าไอตัวที่ว่าค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อก็คือจะมีที่ call center หนึ่งห้าห้าแปดนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางประกันภัยก็ติดต่อทางธนชาต หรือว่าสาขาที่เราได้ติดต่อได้สะดวก อันนี้จะเป็นตัว เงื่อนไขสัญญาหลักของ All Free นะครับข้อตกลง แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราเปิดบัญชีมันจะมีในส่วนอ่า การหนังสือการยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเขาเรียก พี ดี พี เอ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าจะให้ความยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
อ่า ถ้าไม่มีถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ถ้าเกิดว่า คราวหน้าถ้าเกิดสนใจจะเปิดเงินออมเพิ่มเติมก็แนะนำเป็นตัวโนฟิกเปิดเพิ่มเติมมานะครับ ถ้างั้นขอบคุณที่ใช้บริการ ของธนาคาร ที เอ็ม บี เป็นผู้ให้คำปรึกษานะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ